ไปซ้ายไปซ้ายไปซายผิดสิ่งยอดเข่าผิสิยอดเข่ากินหอข้างมันีไปใสหดก่อนันมันหน่แล้วเอาโตกินนึงอันซอแปดตัวเขาเจ้าพระเกหนึ่งัวอเอนบขึ้นบปยงครูอาจารย์แบขึ้นเยไปขึ้นรถแล้วสีน้ำขึ้นสนไปดอกเา ขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากรางคืนเขาแถวเขาแถวเขาืนนนคืนไปไปเขาประตูนี่เขาจานัอโต้รถเขาประตูเลยนับอโตดนะประตูอัตโนมัติไปไปไปคืนคน อย่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใช้นี่ยดิไปสัมภาษณ์ก่อนเอาเียรพุทมื่อ้จักนาที่จักนาที่จักนาที่โอ้ยอย่าคอยชิบแลนด์นะบอสสีที่มหาบอไปไปอยมือกล้องแลนด์น้ำนล่มาเลยเหรอ ข่อยขึ้นมาเด้อขึ้นมาไว้เราเมื่อยไว้เมื่อยแล้วค่อยขึ้นก็เมื่อยค่อยเมื่อยอุ้งแก้วตน่สุดเอาตอนนี้เราเดินทางไปใช้ไอ้น้องวางเอาขึ้นผางเงินเด้อยผางเงินเบ้อผางเงินผางเงินนี่ตั้งอยู่ใช่ไหมนะเมืองวังเวียงเมืองวังเวียงเด้อเมืองวังเวียงเบ้อเมื่อยแล้ววันนี้เอาแล้ว มันได้ซีฮอยังดนอยู่ได้เนี่ยใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีอ๋อวัดูมันบ่ได้นั่นปะน,นี้วัดูมันบ่ข้ขึ้นแนวตั้งแบบนี้ พทายหุบขึ้นไมทายอยู่ยยถึงพูดอ,อ,อ,อ้าไปได้ไรคือเมือไว้แท้ไปขึ้นขึ้นขึ้น <c oughs> ยังไกลยังไกลี่อสอนมึงยังได้ไถ่ไ,ไร <c oughs> <c oughs> สนขาเีอาลีกไปลีกไปพนขาอ่อนนะลีกไปเอบคุเลยลองบิ๊กแ่งปั้นเด้อ มือบ่ะไม่สเอนได้มือกล้องฮะสูเต็มที่มือบ่บ่เมือยง่เมือไฮะเอาแล้วกขึ้นไว้ฮะย่าโคตอย่าโคตรอย่าโคตรผักกอนเด้อได้เมื่อยผักก้อนฮะ เป็นกับโปรเทคอนาคตนะสิเอาแม่ไปกุยเราได้ะนะคือน้อยพน่ะจนตะซอสแลนง์จากซิมหอบพอดี โอ้เฮงว่ะเฮื่อยบ่ได้บ่ได้บอสัมผัสล้บานนี้นั้นแหลออกมานปวดขาฮัลโหลอะกุยไปได้ไหมบอสไว้ละไว้ละนั่งอยู่นี่บ่ได้ขึ้นบอดบอได้เงินเด้อ หางอันนี้ไปซื้อเดี๋ยวเรากลับเอง <laughs> ไปไหนได้10อ้องโอขอพักแป๊บสักนาทีนึงก่อนหัว10เบียกข้าวเท่านี้นะยครับให้ิวข้าวแล้วครับเอาแล้วาางนีี้้มเทบ ข้นก้อนนก้อนนเก่งอุ้มกลยไ้งท่เนเหล่วอุมซื้อมาน้ำน้ำน้ำเท็กไปทางขึ้นมาโลดแถนี้มีเทกเยอะวะเอาปนมาลงดีเด้อโอ้ยแหลงลงแล้วเด้อลงนี่เห้ บันทึกเลยวะนี่นเออจะได้ฮัลล<ะ>ไปไ,ไปเหยไหน้นมาแล้วน่ฮะหุ่นทางลุมยังไรบันทันราคา,ข,าขึ้นไปเลย